ชุบ Insulation panel แปลว่าอะไรวะ Insulation Insulate Insulate ประมาณ สี่หมื่น ปอนด์นะ สามหมื่นเก้า มันคือรถอะไร Insulation โอ้ อะไรนะ คุณนุกให้ให้อะไรมาวะเนี่ย Minecraft B แพงแน่เลยเนี่ย แพงแน่ๆใช่ไหม ขอบคุณครับคุณนุก ให้นิดหน่อยพอฮะ ไม่ต้องเยอะครับ <laughs> อันนี้ดูท่าจะแพงแล้วเนี่ย เห็นมันแปลกๆเนี่ย อุ้ยไหลไหลไหล มาแล้ว คุณนุกรับไหมหรือว่าจะอาบน้ำก่อน
โคคัว เกมเมอร์ดอทคักสุดโคตรหวานเจี๊ยบ
โคตรหวานเจี๊ยบ สุดโหด
ผมว่าเราไปถึงมืดแน่นอน
ต้องรอคุณนุกไลฟ์บ้างนะ เดี๋ยวโยนบ้าง
สี่โมงครับ
โยนไอติม โยนกีจีให้บ้างสิ
มันมี challenge ประจำวันด้วยอะ
อืมอืมอืม มีด้วยเหรอเป็นยังไง
ใช่ มันให้ส่งยี่สิบอัน
ไอ้นั้นเปล่า achievement นะเปล่า
ไอติม ไอติมสิบ
อ๋อ
หัวใจสิบ
<laughs> อ๋อใน TikTok
ใช่ใน TikTok
ผมนึกว่าไอ้นี่มี challenge ประจำวัน
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โหตึงตึง
พร้อมเดินทาง Let's go baby
ฉันพร้อมจะไปกับเธอ
โอเคไหม baby
ถ่าย ถ่ายตอนแบบมืดๆมั่งนี่
ประมาณหกโมงอ่ะ สวย
หกโมง
ต้องหาแสงให้ดี ห้าโมงหกโมง
อือฮึ
ทำไมท่อรถคนของคนอื่นเขาแววแววจัง
โอเคเรียบร้อย พร้อมครับ ใครนำดีรอบนี้ ไปเลย ไป นุกจะปิดท้ายเหรอ
ปิดปิดท้ายสิครับ เดี๋ยวหลุด
อ๋อ มันมีเหตุผลอยู่นะ โอ้โห หัวยาวมาก
ยาวโพด
มีมีเตียงไหมคุณวิทย์
เตียงเตียง
ยังครับ
เตียงมีครับ เฮ้ย อยู่ฝั่งไหนวะ ข้างหน้ามันอยู่
ต้องถนนใหญ่
มันอยู่ฝั่งนู้นเว้ยเอ่อมีน้ำมันอยู่นู่นแต่ แต่ไกลหน่อย
อ่า
ประมาณ ประมาณเอ่อร้อยไมล์ป่าวะ พอไหม พอจะนอนไหม ร้อยไมล์
เมืองหน้าก็ไม่มีเลยเนาะ
สายว่าง
ขับยาก กระจก คันนี้
อืม
มันมีให้ยูเทิร์นมานอนไหม
น่าจะมีรั้วป่ะ ต้องดูว่ามันมีรั้วไหม
ใช่
ถ้ารั้วเปิดก็ได้
ผมก็ไม่ไหว
ถ้ารั้วไม่เปิดก็นู่นเลยครับ ไกลอยู่ครับ
ใช่ ผมว่ามี
เปิดไหม
ขับซับ
ไม่เปิดว่ะ
เปิดเลย
รั้วไม่เปิด
โอ้ยาวเลยอะ
<laughs>
ไม้เปิด
ยาวเลยครับ มีเดี๋ยวต้องแบบถีบข้ามไปฮะ ตอนนี้ <laughs> ได้อยู่มั้ง มัน พอมันศูนย์แล้วมันจะอีกประมาณสักสองชั่วโมงอ่ะ มันถึงจะเริ่มเริ่มง่วงหรือเปล่า เริ่มแบบหลับในอ่ะ
รั้วผมคือ พอสูตรพอสูตรปุ๊บก็เริ่มเลยอะ
ของผมเหลือครึ่งชั่วโมง
เริ่มแบบ
โอ้สบายได้อยู่
ครึ่งชั่วโมงแต่เตียงแดงแล้วนะ
<laughs>
ไปรีบขับ จะได้มีเตียง
ไม่ ผมรอคุณนะขับไวเนี่ยผมขับอยู่สี่สิบเนี่ย
ผมขับห้าสิบห้าเนี่ย มาเลยครับ ผมขับเกินไม่ได้แล้วเดี๋ยว
ไป
ไม่มีตังค์จ่าย เพราะตอนนี้ติดลบอยู่ ร้อยหกบาท <laughs> นี่ไอ้รั้ว
โอ้โห ข้ามไปนู่น ยูเทิร์นไปไกลเลยคราวนี้ ไกลแล้วข้างหน้าใกล้แล้ว มันมีปั๊มเนาะแต่ปั๊มนั้นมีที่นอนหรือเปล่าวะ
ครับ ใช่ ลุ้นอะ
เห็นมันเป็นสีเขียว
ขึ้นไม่รอดแล้ว คุณนุกมีตังค์เท่าไหร่แล้ว
มีสามหมื่นครับ
โอเค ได้อยู่ ไม่มีเตียงหรอกคุณวิทย์มีแต่ปั๊ม
อ้าว ก็ต้องอ่าเข้าไปที่ปีเตอร์บิล บริษัทปีเตอร์บิล ปีเตอร์บิลมันแยกไหนวะ แยกหลังปั๊มใช่ไหม
แยกนี้แหละ นี่ไงแยกจะถึงแล้วเนี่ย
โอเค
เข้าไหม
ไปเข้าไปปีเตอร์บิล มันขึ้น เอ้ย ต้องขึ้นหรือเปล่า
ขึ้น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 
เอาแล้ว
เอ้ย
โคตรมั่ว
ข้างข้างหน้าก็ได้ ไปแยกแยกหน้าแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวขวาไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขวาลงกลับมาได้
โอ้โหเสียว อ่าใช่ใช่ใช่ เออไม่รู้ได้ เกมผมหน่วงมาก
สนุกแล้วเดี๋ยววันหลังปิด จี พี เอส แล้วสนุกแน่นอนให้คุณโคโค่นำดีกว่า มันแน่
ดีนะยังยังมีวนหน้ากลับมาได้อยู่
เออ เกือบหลับแต่กลับมาได้อยู่
เกียร์ซ้ายขวา
โคโค่เขาไม่ได้หลับ เขาตั้งใจจะไปเข้าข้างหน้าอยู่แล้ว
อ๋อให้มันตื่นเต้นเล่นๆใช่ไหม
ใช่ไหม โอ้ยกระจกมองยากมาก เสียสมาธิกับการขับรถเลย
ดีรากัสสเปคคอมอะไรครับ
คอมอะไรครับอันนี้เป็น
ไปเลยไปนอนเลย
การ์ดจอก็ สี่สิบนะครับ
ขวานะครับ
สี่ศูนย์หกศูนย์
นอนนอนทางขวาทางขวา ทางขวาที่ตรงนู้น
แรมสามสิบสองครับ แล้วก็ ซี พี ยู ก็ ไอ ห้า นะ สิบสอง สี่ร้อย เอฟ ปึ๊บเสียบนอน ปักเขาให้
ขวานะขวาขวา ไปที่คุณวิทย์เลยเจดลูกน้อง เอาเงินมาให้คุณวิทย์สี่พันอู้หู
เอ้ย
สวยงาม
ยอด
มีตังค์แล้วคุณวิทย์ ผมไม่ติดลบแล้ว
เออ
โอ้ลูกน้องมัน
สี่พัน
เก่งจริง ต้องเพิ่มเงินเดือนให้ละ
พอพอจ่ายค่าปรับแล้วรอบนี้
มันชนกันได้ไหม
อ่า ไม่ได้ โค้ดโหมด
โอเคใจชื้นเลยลูกน้องส่งส่งตังเข้าบริษัท ใจฟูเลย
โอ้ ไป
ลืมเปิดไฟหน้าโดนโดนเฉย
ชนเหรอ
ไม่โดนหัก
อ้าว อ๋อล้ำไปเยอะเหรอ
เพิ่งได้ตังค์มาเพิ่งได้ตังค์มาเสียตังค์อีกแล้ว
อ้าวอะไรวะสงสัยตีวงเยอะไปหน่อยเมื่อกี้
โอ้ยเมื่อไหร่จะ เมื่อไหร่จะรวยกับเพื่อนกับเพื่อนเขาเนี่ย
นะ พอพอจ่ายค่าปรับพอดีเลย
ได้ค่าปรับอีกแล้วโอ้โห จะบ้าตาย
โกโก้ใส่เครื่องอะไร
ใส่เครื่องสี่ร้อยมา
เออระวังระวัง เกมนี้นี่ใช้การ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ พอครับ สบายครับ
เหลือๆครับ
ผมล็อกไว้ห้าสิบนะครับ
ห้าสิบได้
อีกแล้ว
เผื่อคันเด็กเร่งไม่ทัน
อืม ก็มาก็มาแค่
นั่นแหละ
เฮ้ยคุณนุกจมดิน <laughs> คุณวิเห็นไหมเมื่อกี้
เออจมไปนิดนึงแล้วขึ้นมาแล้ว
<laughs> ผมต้องหนีคุณนุกอ่ะเดี๋ยวคุณนุกหลุด
ไม่หลุดหรอก อัพมาแรงแล้วบอกให้
ไอ้ยะ
โอเค เอาของของแท้ของแท้
เอาล็อกไว้เท่าไหร่ก็บอกเลยสิโถ่เอ้ย
ห้าสิบห้าห้าสิบห้าห้าสิบห้า
ผมปิด จี พี เอส แล้วนะ
โอเคเลนกลางมานะ
อ่ะปิดจี
เดี๋ยวผมจะ
พี เอสด้วยอ่าว่ะ
โอเคเดี๋ยวเชื่อใจผมนะ
หลงก็หลงก็หลงกันหมดอ่ะ
อ่ากดดันคันหน้าแล้วตอนนี้
ได้เลย ขับยากมากคุณ
วิ่งผิด โทษคันหน้าอย่างเดียวแล้วตอนนี้
เอาเพลงขึ้นแล้วเรียบร้อย
ดูซิว่ายี่สิบหกไมล์ยี่สิบห้าไมล์เนี่ยจะพาหลงไหม
ได้เลย
เออ
เพิ่มความเร็วหกสิบนะ เพลงขึ้นแล้ว ระดับโคโค่เนาะโอ้ หลงตลอดอ่ะ ไม่หลงก็เลยสองอย่างนี้แหละ ขวาไว้นะ เราจะลงขวาแล้ว เลนขวานะครับ ขวาปานตลอดไหมเนี่ย
อ่านตลอดครับผม
สบายเห็นไหม โอ้โหในสุดอีกแล้ว เป็นอะไรกับในสุดเนี่ย
โอ้โห โอ้เหมือนกันเลย ในสุดเหมือนกันเลย ได้เวลาสนุกแล้วสิ
เรียบร้อยได้ยินเลยอ่ะตึ้งตึ้ง
โอ้โดนอีก โดนอีกดอก อ๋ออ๋อคุณเดโคตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ อาดาวไปดี
เอาว่ะ ตึงว่ะ
เจมีเงินแล้วมีเงินอยู่หกแปดพันแล้ว
มีเงินได้จ่ายค่าปรับอีกแล้ว
มีเงินแปดพันแล้วจ้า
เฮ้ย ผมอยู่ไหนวะ อ้อถูกแล้ว โอ้โห ไม่ถึงเว้ย ถอยตื้นไปนิดนึง
รู้สึกว่าหิวข้าว
อะไรนะ
รู้สึกว่าหิวข้าว
อ้าว <coughs>
แต่ก็ไม่กินแล้วละกินน้ำแทน
ผัดพริกแกงไข่ดาว
โอ้อย่าพูด ให้คุณไก่ตนพอผัดพริกแกงไข่ดาวอ่ะ
โอโยโย่ <coughs> จักกี้ทรัคกี้ไปคาร์สันซิตี้
ทักขี้แล้วไม่เคยพ้นทักขี้เลย
คาร์สันซิตี้นี่เมืองหลวง เมืองหลวงของเนวาดา คือแต่ละรัฐมันก็จะมีเมืองหลวงของมัน แคลิฟอร์เนียรู้สึกจะเป็นนั่นแหละซาคราเมนโต แคลิฟอร์เนีย อาริโซนาก็ฟีนิกซ์
น้องไม่มีตังค์ซื้อหลอดไฟเหรอ หลอดไฟน้อยนะไม่ผ่านนะ
โอ้ขิงจัดนะครับ
ไม่ไหว
ไม่ไหวเลยเนาะ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน วัยรุ่นสร้างตัวอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้รถคันนี้จะเปลี่ยนไปคอยดู
วัยวัยรุ่นสร้างตัวพอพอรถชนก็ใส่เพลงอีกเพลงหนึ่งใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม
เอ้ย ไม่ต้องพูด ดูสร้างตัว
เออหือ
สปอนเซอร์เพลงเข้า
โอเคเรียบร้อย เสร็จแล้วครับรูปถ่ายเราเยอะแยะ
นี่คันนี้ไม่กินน้ำมันเว้ย ขับมาแบบ ไม่กิน